สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้แม่พามาเจียวไข่นะคะ เจียวไข่จ้า กินกับน้ำพริกกะปิจ้า นี่ตั้งกระทะ ตั้งกระทะแล้วก็น้ำมันใส่นะคะ ให้น้ำมันเดือด ให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วก็เทไข่ลง นี่เทไข่ลงแล้ว เจียวไข่ใส่ผักชะอมจ้า อืม กระทะร้อนๆน้ำมันร้อนๆนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมฟูไหม นี่จ้าอยู่ตรงกลางนะจ๊ะเนาะอยู่ตรงกลางว่าถือน้ำมันเขาก็เอามาตรงกลางเนาะตักมาตักมาใส่ข้างให้สุกไปพร้อมๆกันนะจ้านี่จ้าทำอย่างนี้นะคะ นี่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 อืมน่าอร่อยน่าอร่อย ใส่ผักชะอม ผักชะอมแม่หั่นเนาะจ้ะเนาะหั่นน้อยๆเนาะหั่นออกเป็นชิ้นเป็นฝอยๆจากน้อยเนาะจ้ะแต่บ่ฝอยหลายเนาะนี่นี่โอ้งามนะจ้ะเนาะโอ้ยโถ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 ไข่สี่ฟองนะจ๊ะไข่เบอร์ศูนย์สี่ฟองจ้า วันนี้จะเจียวไข่กินกับน้ำพริกกะปิ เร่งไฟกลางนะคะ เปิดไฟกลางจ้าสวยงามมากจ้า สวยงามมาก สวยงามมาก สวยงามมากจ้า นี่ นี่ก็ติดพริกเขาก็ต้องเบิ่งเบิ่งข้างใต้นะจ้าเพราะพริกแล้วเนาะจ้าเนาะเหลืองแล้ว อ่าปีนลง ปีนลงพริกลงจ้านี่นี่โอ้น่ากินมากจ้าอะเธอมางามเลยจ้าโอ้หอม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  หอมไข่เจียวนะจ้าเนาะอยากกินบ่จ้า อยากกินบ่จ้ากว่าโอ้ยสวยงามมากอยากกินน้ำแม่บ่ถ้าอยากกินก็ทอดได้จ้าเด้อเฮ็ดกินเด้อทอดไข่บ่ยากนะจ้าเพียงแต่ว่าเราเฮ็ดให้น้ำมันร้อนๆเนาะจ้าเนาะข้างกระทะ เอาน้ำมันใส่พอประมาณให้น้ำมันร้อนๆเดือดๆดีๆแล้วก็เราก็เทไข่ลงเนาะจ้าเนาะตีไข่ไว้แล้วเราก็เทลงว่าโอ้ยหอม แม่ว่าทอดกรอบๆจักหน่อยเนาะจ้ามันสิแซ่บกว่ากัน ถ้าทอดบ่กรอบให้ไข่บ่กรอบนี่มันบ่ค่อยแซ่บแม่ว่ามันบ่หอม แม่มักแบบกรอบกรอบๆนิดนึง นี่ก็ทำแบบกรอบๆนิดนึงเนาะอืมเฮ็ดแบบกรอบๆนิดนึงจ้า นี่กรอบได้ที่แล้วเนาะจ้าเนาะ อืมทางนี้ก็พอดีแล้วเนาะจ้ะโอ้ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไข่เจียวเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเนาะมื้อนี้บัดนี้เสร็จแล้วเนาะจ้าแล้วแล้วเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟเลย มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้าเด้อมีแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปแม่กดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจปิดแก๊สได้แล้ว สวัสดีจ้า